เล่นมาละเล่นคำกวงมาละ
อุ้ยหนูเอากุญแจมาทำไมเนี่ยกุญแจเขียวที่หนูเก็บได้วันนั้นนะพี่
อะไรกุญ กุญแจขอกกุญแจเขียวอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยล็อกคงล็อก
เขามี
เครื่อง
เครื่องว่ะ
ไม่ใช่ล็อกของล็อกเครื่องเหรอล็อกโครงล็อกเครื่องเหรอไม่ใช่ล็อกของ
วิ่งอยู่บ้านเล็ก
อืม
ล็อกเครื่องเหรอ
ต้องไปล็อกคงล็อกเครื่อง
<laughs> พี่แคทโทรถอกโทเทมอยู่
<laughs> เอาเลยเหรอน่ากลัวจัง
ใช่
เออขอขอเตะเตะฟักทองห้าอันนะมีภารกิจ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเล่นคำกอกคำก
อยู่
เอ้ยผมเสกผมเสกพี่
วงกัน เออเขาเล่นคำกอกคำกวงอยู่เอา
ผมเสกได้ไหม
เจอโทเทมแล้วอยู่ข้าง
เอา
มันพูดไม่เป็น
บ้านลงบ้านเล็กเนี่ย
อยากอยากสอกอยากเสกก็สอกไปก็เสกไป
ผมชุบเองผมชุบเอง
อุ้ยลิ
อะไรอ่ะ
เดมงเดโมกอกงกอกร
โก โกกงโกก้อนหรือเปล่า
สวัสดีนะสวัสดีนะนอนตี
พี่นุ่นสตรีไม่มีเสียงครับ
หาปั่น
เออจริงเหรอ
ไม่เจอผมอ่ะ
อืม
เอ้ยหา
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะทำไมวะ
สตรีไม่มีเสียงนะ
ปั่นฟอกปั่นไฟดีกงดีกว่า
พี่ก็ว่าอยู่
เฮ้ยเขามีแฮกหลอกแฮกลูน เขามีโทรถอกโทเทม
ฮัลโหลได้ยินยัง เออได้ยินแล้วแหละ
เฮ้ยเขา
ใช่ไหมน้องตี
ก็ได้ยิน
เขามีโทรถอกโทเทมเขามีโทรถอกโทเทมฟอฟงฟ
ไหนดูซิ
เฮ้
อไฟ แฮกหลอกแฮกลูน
อยู่ไหนอ่ะอยู่หนงอยู่ไหนอ่ะ
พักสามร้อยเหรอ
เราเห็นแต่สีขาวนะเฮ้ยเพื่อนล้มเลยไวเกิน
เฮ้ยมีคนล้มหลอกล้มแล้ว
พี่ได้ยินแล้ว
เมื่อกี้อยู่ห่างไม้เลยนะพี่แบบแบบว่าช่องช่องห่างมัน
พี่หนูยังไม่ได้ปั่นไฟเลยอ่ะหนูเดิน
ระหว่างกับไม้เลยนะ
ได้ยินแล้วครับ
เล่นอยู่
มันตีโดนเฉยอ่ะ
ได้ยินแล้วนะพี่นุ่น
โอเคโอเค
พี่ปั่นฟอกปั่นไฟอยู่อยู่คนเดียว
โอ้ยหนูเห็นสีโทเทมสีขาวสามอันแล้ว
เป็นไงอ่ะ
เออ
ปั่นไฟแบบสามหลอกสามร้อย
ไม่มีใครไปช่วยเหรอใจร้ายเกินนะ
ยังครับยัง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 
ไปชอบไปช่วยได้
เมื่อกี้
เดี๋ยวไปช่วย
ปะ เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บ้านใหญ่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เจ็ดสิบปอกเจ็ดสิบเปอร์แล้ว
งั้นหนู โอ้ยหนูจะโทเทมไฟแล้ว
แกะกอแกะเลย
พร้อมกับฆาตกร
เอา
อยู่โซน อยู่โซนของเล่น
ได้หลอกได้เลย
หลอกอะไรไม่ลงไม่หลอก
อะไรก็บอกว่าได้เลยแต่พูดกำกวงเฉย
อะไร ออกไปไปเล่นกับคนอื่น
นี่ไงล่ะหนึ่งของหนึ่งเครื่องไปก่อน
ยุ่งกับฉัน
เดี๋ยวพี่ไปหาโทรถอกโทรเทมเอง
อยู่ตรงสวนสนุกคือ
ได้หลอกได้เลยเดี๋ยวหาออกหาเอง
อี มันแกล้งหนูอีกแล้วตัวเนี้ย ช่วยหนูด้วยหนูมันจะตาย
แม่นบอคือไปเห็นมาโทรถอกโทรเทมเนี่ย
แมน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 
อยู่ใส่โทรถอกโทรเทมเจ้า
อยู่สวนสนุก มันงับตูดหนูแล้วทีนึง
เรียนนะ วนหาอยู่ บ่หมอกบ่มี
มีนี่หนูเห็นกับตา
อยู่ อยู่ตรงดอก
สองตา
อยู่ตรงดอกตรงไหน อ๋อ
ตรง
เจอละเจอละ
สรุปมีไม่มี
มันมีเนี่ยกำลังช้ำ
ให้หนูให้หนูไอ้นี่อีกนี่หนูเปหมดแมปจริงๆนะ
กำลังชำหลอกชำละอยู่
บอกเลย
ปั่นฟอบปั่นไฟกันอยู่บ่
มีใครเปย์ไม้ตรงนี้ไปด้วย
สองคนน่ะ
ปั่นนะครับปั่นเล็กปั่นเล็ก
บอปอบอปัน
แต่ลุงไม่ปั่นไปไหนไม่รู้ <chuckles>
งึดเจ้าเลย
โอ้ยหนอเมื่อไหร่มันจะไปวะ
บ่ปอบบ่ปันกับบ่แล้วแล้วบ่ได้ออกได้ออกแล้ว
มันดักมันดัก
บ่ได้
จิงเกอร์เลอร์เหรอ
ใช่นะ ได้ยินอยู่นะ
แม่นบ่
เสียงหัวใจมันเงียบอ่ะอ๋อนี่ไง
ใต้ดงใต้ดินวะ ใช่ปงใช่เปล่าโอ้โหใต้ดินจริงวะ
ไอ้ดิ
ปั่นฟอกปั่นไฟ
เดี๋ยวรอช่วยเอง
โอเคฮะ
ปั่นอยู่ขวาบอกขวาบน ปั่นไฟแบบคนดอกคนเดียว
กำลังไปครับ
มันไปทางที่คนไอ้ตัวใหม่ไปนะระวัง
กำลังปอกกำลังไป ปั่นไฟแบบสามหลอกสามร้อย
ลุงช่วยได้ไหมน่ะ
เฮ้ยมันมาว่ะ
เฮ้ย
เอาวะจะแบบไม่มี
เอาอะ
เอาเลยเลย
บอลโล เออว่ะพี่หรือว่ามันมีทิ้งวะทิ้งจ้าจริงๆถ้า
แทงหลังไหมน่ะ
ทิ้งจ้าจริง
ทิงเกอร์เลอร์เหรอ
ไม่มี
อุ้ย อุ้ย
คุย
จะอุ้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ขนาดนั้น
หลบ
ใช่ไหม
หลบมุมแล้วนะทำไมถึงโดนน่ะ
บางครั้งมันห่างเป็นท่อนท่อน
ไม่รู้
หลบไม้ไม้โหล
ไม้เป็นท่อนเลยนะ
หลบไม้
รอบแรกผมโดนห่างท่อนไม้เป็นท่อนเลยนะ
พี่เสกไหนอ่ะ อุ้ยไกลเกิน
โอ้เมื่อกี้แบบว่าหลบมุมแล้วอ่ะทำไมถึงโดนวะ
ไม่ร้องไม่หลอกไม่หลอกไม่ร้อง
เอาแล้วเว้ยความจริงจงบังเกิด
ไม่หลอกไม่ร้องนะ
<chuckles>
เอาไปหนึ่งเครื่องละกัน
สวนสนุกมีสองเครื่องเลย
เอ้ยทิ้งไว้เครื่องหนึ่งก่อน
โอเคฮะ
พี่พี่หนูว่านะมันมันมันน่าจะมีแบบ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮิวอ่ะมันไม่ยอมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสักทีอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ
ปั่นฟอปั่นไฟหน่อยนะบ้านหลอกบ้านเล็กเนี่ย
พูดไปไหนละ
อ้าวไม่มีคนไปช่วยบอก
กำลังไป
ใช้
กำลัง
อยู่
เดียวใช้เดียวใช้เดียว
มา
โอเคครับพี่เดี๋ยวใช่ไหม
ใช้เดียวโดนเจอใช้เดียวโดนเจอ
หนูไม่ทืบฟักทองเลยนะ อ้าวช่วยได้บอก
กำลังไป
บ่ได้แล้ว
โอเคงั้นมีคนไปใช่ไหมได้ยินถูก
ครับ support อยู่
มามาหนึ่ง
ว้าย
ห้วยน้องคลองบึง
ล้มหลอกล้มเลย
หนูปันยงปันอยู่นะ
พี่กำลังจะโดนขอกโดนแขวน
ทีนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้ก่อนตามมาก่อน เมื่อกี้มาลายนี้นะ
อะไรอะไร
มันมันกดตู้มา
โหยหนูเพิ่งมีแต้มปั่นไฟอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เวลามาอธิบายฮัลโหล
แต่แต่ผม
มุดกลับไปแล้วนะ
ครับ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  ไปเลยลูกไปเลยเราไปก่อน
แทนที่จะฉีกออกจากตรงนั้นก็เห็นอยู่ว่ามีหลอกมีหลุม ก็ยังจะหอกจะฮิวเมื่อมี
เฮ้ย
หนูไปช่วยหนูช่วยได้
คนตอกคนแตก
เจอ
อะไรอะไร
เจอ
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นเว้ย
เจอใคร
หนูมี borrow time เข้าใจไหมหนูมีบอลลงบอลโล
เฮ้ย
มันมีลงมีหลุมอยู่ข้างหลังด้วยอ่
มาก่อนหนึ่งแผ่น
ไปไปเดี๋ยวพี่ไปหอบไปฮิว
ะ
วิดีโอ
อีหยอกอีหยัง
หนูไปฮิวได้พี่ได้ไหมหนูอยากได้แต้มอ่ะ
อ่าดีมา
นี่นี่ไปฮิวตรงวงแหวนเลยจะได้แบบปุดปราสปาชปูดสุด
จักเว่าอีหยอกอีหยังดอกบ่คอจอเข้าใจเว้ย
<laughs> พี่เป็นคนพาเรื่องคอนเทนต์ไง
ไม่ใช่ เออ
<laughs> บ่ บ่บ่คือแหม
จะไปลงจะไปรู้บอบอคืออะไรวะหรอ
เออเหี่ยวจักเว่าอีหยอกอีหยัง
หลอกไปเก่งจังวะ
เตะปัก
พี่หนูแท็กทีมพี่นะหนู stream อยู่นะเนี่ยอุ๊ยคุณหมอลำบากเขาเข้าโฮมสวีทโฮม
จะไปหนึ่งพันเพื่อน ไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้า
ได้หลอกได้เลย
สวัสดีครับ มีคนกดไลค์ให้ด้วยแหละ
ได้หลอกได้เลย
น่ารักตุงบุย
บ้าบุยบ้าบุย
จริงบุยจริง ฝากกดไลค์เพจฉายเดี่ยวด้วยนะครับไปฉายเดี่ยวนะคะเขามีแจกรางวัลอยู่นะแต่ไม่
น้าไปไหนอ่ะ
อะไร
ต้องไปอ่ะดีแล้ว
โอ้ยมีคนปัดแตกมีคนปัดแตกฮัลโหล
ไม่ได้ยิน
โอ้โหกูโดดลงมาแล้ว
น้าไปไหนแล้วพี่เดียว
ได้หยอกได้ยิน
ไม่รู้นะไปไหนไม่รู้
เรียกหมอกเรียกไหม
กูโดดลงมาแล้วแล้วมึงตีกูโดนได้ไง
โยนกงโยนเกมนะเราอ่ะ ไม่มีใครกดว้าวอ่ะ
โดดไปลง ลุ่มแล้ว
มาขอกมาเครื่อง
อ่าครับผมใครจะ
กูยอมมึง
โอ้
ใคร
จริงๆเลยวะ
ยก็มาขอกมาเครื่อง
จะเป็นคอนเทนต์วัน
หนูปั่นตรงปั่นเต็ม
โอ้ยไม่ใช้เดียวลม
ออกลงออกเลย
ไอ้นี่ทีครับ no one no one นะ
โอ้ยยังก่อนแม่บอกให้พักผ่อน
ลงทักษิณก็เล่นว่ะโนโนวันมาเซน
ก็ไหนๆก็เล่นแล้วแล้วก็เล่นใหม่
นี่ไงล่ะไม่มีไม่ม
ไม่มีไม่มงไม่มี
ีไม่มีโนหมอกโนวันอะไรไม่หมอกไม่มี
หนูดึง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 
โอเคอะโอเค
ไม่หมอก
ดึง
ประตูอยู่ตรง
ไม่มี
ดึงดึง
ไหนบ้าง
ไม่หมอกไม่มีประตูอยู่สายล่างประตูอยู่สาย
ดึงดึง ดึงแล้วไป ดึงแล้วไปโท
สวนสนุก
ล่าง
เทมนะ ไป
อยู่หน้าประตูจุอยู่หน้าประตู
เออสวนสนุก
ไปวงแหวนแห่งการช่วยตัวเองเร็ว
โอ้ยแห่งการช่วยตัวเอง
เอ้ามันมีเฮลมันมีฮิลเซลเนี่ย
แล้วใครมาวิ่งอยู่สวนสนุกนั่นน่ะ
อยู่กับฉายดอกฉายเดียว
ไปพี่ไปทุบฟักทองเล่นไป
อุ้ยอุ้ยกระจอกกระโจน
ภารกิจอยู่ห้าอัน
กระจอกกระโจนแต่ไม่ดอกไม่โดนนะบอกเลย
<laughs> ไม่ดอกไม่โดนคืออะไรวะ
ใช่ก็ก็กำกงกำกวงไง
ไหนอ่ะประตูอยู่ไหนอ่ะ
ใช้เดี่ยวกำลังจอกกำลังจุก
พี่ประตูอยู่
ประตูอยู่บ้านเล็ก บานหนึ่งอะ
บ้านเล็ก
ประตูอยู่กระถอกกระท่อม
บานหนึ่ง แล้วมีอีกบานหนึ่ง
ก็อยู่ข้างบ้านใหญ่ฮะ
โอ้ยล้มหมอกล้มไม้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 
อืม ล้มไวเกิน
ผ่านได้
โอ้ไวกอกไวเกินอะไรล่ะ
เออไวเกิน
เอ้ยหนูเจอประตูแล้ว
ลุงทักษิณลุงทักษิณลุงทักศอกทักษิณ
มันอยู่ไหนอะ
ลุงทักถอกทักษิณกำลังจะหลอกจะล้ม
อ๋อเขาไล่อยู่ก็ไม่พูดไม่จงไม่จาเลยอะไรก็
เอ้ยเร็ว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 
เออ
เฮ้ย
เร็วเร็วจ้าเร็วเร็วจ้า
เก้าเก้ายังพี่
กลับมากลับหมอกกลับมาเขากลับหมอกกลับมา <laughs>
ทับมงพับไหม
อย่านะ สวยสด
ไป
ไปพี่
งดงาม
ได้แล้วพี่
เขาดักดอกดักหน้าเขาดักดอกดักหน้าพับเลยละกัน
ไปเลยไปเลย
พับเลยละกันถ้ามันจะปอกจำเป็น
ประตูข้างบ้านยี
ถ้ามันจะปอกจำเป็นก็ต้องพับเลย
เฮ้ย มีคนฮิวตัวเองอยู่ตรงนี้
วู้ฮู
ออก้ได้
ตายหยอกตายย่าไปก่อนตายหยอกตายย่าไปก่อน
เฮ้ย ไปเปิดประตูให้เขาเปิดประตูให้เขา
ไปบล็อกก่อนบล็อกให้เสร็จ
ตายหยอกแต่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบล็อกให้อ๋อบล็อกไปเลยหนูไปเปิดประตูโอเค
แล้วก่อน
บอกไม่ได้เขาไล่ใช้ดอกใช้เดี่ยวอยู่
เปิดประตูข้างมันใหญ่
ดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเขาดอกเขาดักดอกดักทางเขาดักดอกดักทางเขาดักดอกดักทาง
สวัสดีครับคุณอาต้า หวีลง ถูกไหม
ฉีก
เอาเอาเอา
ฉีกแล้วกอกละกันฉีกแล้วกอกละกัน วู้ฮู้ อีกแล้ว ใช้เดี่ยวมีแทงหลอกแทงหลังอยู่นะ
โอเคฮะ
พี่ก็ออกลงออกเลยแล้วกันนะ
ไปหอกไป ไปหอกไปฮิวกันก่อนไปหอกกันฮิวกันก่อน
เสร็จแล้วพี่
โอ้ยเขาอุ้มไปก่อไปไกลเขาอุ้มไปไกลมากเขาอุ้มไปก่อไปไกล
เดี๋ยวผมดูตัวเองแล้วไง
อ้าวพี่แทงหลังไม่โดนเหรอ
บ้าพี่ยังไม่โดนแขวนพี่จะแทงหลอกแทงหลังได้ไง
อ้าวเมื่อกี้พี่อ๋อ
ลุงทักษะทักษิณโดนป่ะ นั่นไงเรา
หนูแพ้เทมอยู่แบบนึง
แตกหนึ่งคนแตกเอ้ยเขาไล่ตาม
แบบนึงแบบนึง
ไปช่วยก่อนเลยไปช่วยก่อนเลย
ช่วยยังไงมันต้องเข้าพร้อมกัน
ไม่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 วิ่งวิ่งเข้ามาเจ็บคนนึงวิ่งเข้ามาเจ็บคนนึงโดนดึงหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้า
มีคนโดนดึงหลอกดึงหลังแน่ๆ
ต้องเข้าพร้อมกัน
อะไรพี่อะไร โอ้
เดี๋ยวพี่บอกพี่บล็อกเดี๋ยวพี่บอกพี่บล็อกเดี๋ยวพี่บอกพี่บล็อก
ไปบล็อกเลยไปบล็อกเลยไปบล็อกเลย
บล็อกลงบล็อกเลยบล็อกลงบล็อกเลย มันกระโดดงับหัวหนู
ขวางถอขวางทางขวางท่อขวางทาง
มันกระโดดงับหัว
ขวางท่อ ขวางท่อขวางทางขวางท่อขวางทาง จะออกจะอุ้มไหมจะแทงลงแทงหลัง
ไม่เคยมาเป็นเวลาเลยครับนอนเป็นแมว
จะแทงลงแทงหลังจะแทงลงแทงหลัง
ไม่เป็นเวลาจริง
จะแทงลงแทงหลัง
ไม่เป็นเวลา
บอดบอดบอดไฟบอดไฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปแชร์ไปแชร์คลิปพี่เดี่ยวด้วยเพราะว่าจะได้เงินรางวัลนะทุกคน
เอาอะ
เอาล่ะ เอาแล้วไง
มายี่สิบแผ่นได้ปอกได้ปอกได้เปอยู่แผ่นดอกแผ่นเดียวนะ
พี่อ่ะ
<laughs>
ช้าไปไม่ทันหรอก
ไม่ทันหนูหรอก
อืม อุ้ยหนูแต้มเยอะว่ะพี่โหโคตรโหดเลยอ่ะคนแรกวะเนี่ย
อะไรอ่ะต้องวางแท่นไม้ทิ้งไว้ขนาดถูกฆาตกรไล่ล่าหรือทำลายแท่นไม้ยี่สิบแท่น
ของของฆาตกรนะ quest อะ
ก็คือพี่ไปเป็น killer ได้อืม เดี๋ยวหกโมงเย็นเดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวหนึ่งทุ่มก็แล้วแต่อารมณ์นะ